จริงๆตั้งใจจะทำไอ้นี่อยู่แล้ว แต่ว่าคิดไม่ออกว่าจะทำยังไงดี แต่ว่าใช้เป็นอัดวิดีโอแล้วกัน ถ้าใครอยากทำก็นั่งดูไป ถ้าไม่อยากทำก็ ก็ไปศึกษาเองนะคะ <laughs> แต่บังเอิญว่าน้องมีน้องคนนี้นะคะ เขามาเขียนที่เพจ แล้วก็รู้สึกว่า อืม น่าจะได้โอกาสทำ ก็เลยมาลองทำดูแล้วคิดว่าอัดวิดีโอดีกว่า ก็จะสาธิตเป็นช่วงๆไปเลย อาจจะไม่ค่อยดียังไงก็โปรดอภัยด้วยละกัน เขาบอกว่า อืม ให้แนะนำแอปที่โหลดมาใช้ทำดนตรีหน่อย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ก็จะเอาเท่าที่ เท่าที่เหมือนลองใช้เองมาละกัน เพราะว่าจะบอกว่าก็เพิ่งซื้อไอ้นี่มาเมื่อเดือนที่แล้วเองนะคะ เอ้ยไม่ใช่สิ เดือนธันวา ก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยได้ใช้อะไรเท่าไหร่ ใช้ก็ไม่ค่อยเป็น เอามาอ่านหนังสือนะคะ แต่ว่าก็เอามาเล่นด้วย แล้วก็จะเอาเท่าที่ ที่แนะนำได้ละกัน อันแรกที่อยากแนะนำเลยก็คือ My Piano โอ้โอ เห็นหัวตัวเองด้วยน่ากลัวมาก My Piano มันก็จะหน้าตาแบบนี้ มันก็โดเรมีฟาซอลลาซีโดเรมี มันก็แค่นี้นะคะ มันก็จะไม่ไปอะไรต่อได้แล้ว แต่ว่ามันมีคุณสมบัติอื่นอีก ก็คือ ไอ้พวกนี้ก็กดได้นะคะ กดได้เลย มีคุณสมบัติคือตรงนี้เป็น เห็นไหมเอ่ย มันเป็นเสียง ก็เลื่อน เลื่อนดังเบาได้ โอ้โอ เฮ้ย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนไอ้สีเขียว สีเขียวเมื่อกี้กดไปคือเลือกเครื่องดนตรี มันก็จะมี มันไม่โฟกัสนะคะ อ่านให้ฟังแล้วกัน มีเปียโน มีอะไรอ่ะ ปิอานิโน อ่านไม่ออก คือมีอยู่เอาว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด เสียงแล้วกันนะคะ ก็จะลองเสียงอื่นให้ดูอย่างเช่นเสียงแซกโซโฟน มันก็จะแหม่งๆหน่อย อะไรประมาณนี้ แปลกๆ แล้วก็ เอ่อ ถ้า เดี๋ยวก่อนทำไมหน้ามันไม่เปลี่ยนเนาะ หน้ามัน อ๋อ มัน ตรงนี้มันจะไม่เปลี่ยนอยู่แล้วนะคะ มันจะเป็นรูปเปียโน แต่ว่าเสียงก็จะตามที่เลือก เสียงตามที่เลือก เดี๋ยวเอาเลือกอันหนึ่ง ลองเลือกเป็นเสียงศิลป์ อ๋อ ประมาณนี้ แล้วก็อีกอันเป็น อันนี้มันจะเป็นอัด อัดเสียง ก็คืออัดเสียงที่ ที่จะเอามาเล่นนะคะ เดี๋ยวลองสาธิตให้ดู เรากด กด yes ก่อน yes อุ้ยตาเถนมันไปแล้ว มันอัดสองวิ โทษที เอาใหม่ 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 จะพูดคำว่า สมมตินะคะ เอาคำว่า ลา ไปนะนะ ลา ดูนี่ค่ะ ลา จะลาไปไหน มันจะลาเนี่ย เออ ประมาณนี้ นะคะ ส่วนไอ้อันบน อันบนคือ อันบนคือ อัด อัดยังไงอะพอกดแล้วมันขึ้นอะ เล่นได้ไหม อ่ะ ก็คืออัดได้นะคะเมื่อกี้ น่าเกลียดมาก แต่ว่า <laughs> ก็คร่าวๆคร่าวๆว่าประมาณนี้ คือ เอ่อ คุณสมบัติมันประมาณนี้ มีอะไรอีกไหม อ๋อ เซฟได้ด้วย อย่าบอกนะคะ คือตัวเองก็งงนะคะ เพราะไม่ ไม่เคย ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้เซฟเลยเท่าไหร่ เอามาเล่นเฉยๆ มันก็เซฟได้อะ ลองเซฟ เซฟ เซฟ เซฟเป็นไร เซฟเป็น track สมมติ อ่ะ ชื่อ ชื่อ test แล้วกัน test แล้วก็กดเซฟไป เซฟไปละ มันไปอยู่ที่ไหนก็ ก็ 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 อืม นะ อ๋อ ไม่มี track ไม่มี track คือจะบอกว่าเพิ่งเล่นเหมือนกัน เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ ก็กดไล่เสียงอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้อะไรมาก อ๋อมีเอฟเฟกต์ด้วยนะคะ เมื่อกี้ เมื่อกี้มีเอฟเฟกต์ อ่ะ เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์ อ่ะ เลือก เลือกเป็นอะไรเลย เลือกเป็น chorus chorus ดูสิ chorus มัน มันแปลกๆอ่ะ อ่ะ อ่ะ reverb ด้วย reverb chorus อ๋อ เออ หลอนกว่าที่คิดนะคะ ประมาณนี้ <laughs> แล้วก็ setting ตรงอื่น อืม อ๋อ มีอย่างนี้ได้ด้วย อันเมื่อกี้ที่ติ๊กคือให้มันโชว์เป็นสอง octave เอ้ย octave สอง สองคีย์ เอ้ยเดี๋ยวก่อน ไม่ใช่สองคีย์ อะไรอ่ะ อธิบายไม่ถูก เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวดูหน้ามันแล้วกัน แล้วก็ ไม่รู้อ่ะ อันนี้ไม่เคย ไม่เคยกดดูนะคะ เดี๋ยวลองดู อ๋อ เออ เออ เยอะขึ้นแล้ว เยอะขึ้นแล้ว หลอน หลอนมาก หลอนมากจริงๆ นี่ก็ อ่ะ about เฉยๆ โอ้ย สุดยอด เพิ่งเห็นเหมือนกัน <laughs> ไม่ได้โกหกนะเนี่ย แบบว่าไม่ ไม่ค่อยได้เล่นไง ไม่ค่อยได้เล่น เออ ไม่ได้เปิดเน็ตเลย อืม เดี๋ยวลองอัพอันนี้ก่อนดีกว่า ทุเรศดีจริงๆว่ะ <laughs> มันยังไงไม่รู้ เดี๋ยวรอนี่ก่อน โหลด ถ้าโหลด ถ้าโหลดคือยังไง แล้วมัน save อยู่ที่ไหน เดี๋ยวหาก่อนว่ามันไป save อยู่ที่ไหน นะคะก่อนนะคะ save save ที่ไหน save ไปที่ไหน save มันน่าจะ save ไปไหนอ่ะ ดูสิเออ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 จะอยู่ที่ music ไหมไม่ใช่ จะอยู่ที่ มันน่าจะอยู่ที่ไหนล่ะ เราก็ไม่รู้ บื้อๆอีก อืม นี่ป่ะ กล้องก็ไม่น่าจะอยู่หรอก บ้าเลือกไปได้ไง เฮ้ย แล้วมันจะอยู่ที่ไหนล่ะคะ อยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหน ไม่เห็น ตกลงจะสอนอะไรก็ไม่รู้ ขออภัยนะคะ มันออกแนวมั่วๆ เพราะว่า นะ อยากทำอะไรก็ทำ โอ้ย อยู่ไหนล่ะ โธ่ อยู่ไหน อยู่ไหน โอ้ หงุดหงิด หงุดหงิดแล้ว หงุดหงิด หงุดหงิด ดีมากเลยเนี่ย เซฟแล้วไม่รู้อยู่ไหน มาดูซิว่ามันจะอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงไหน มันหา มันบอกได้ไหม ว่า save track หรือต้อง save sample แล้ว save sample คืออะไร อ่ะ test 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 มันจะอยู่ไหม มัน save แล้ว แล้วมันอยู่ไหน โหลด หรือมันอยู่กับ อยู่กับตัวมัน อยู่ อืม หรือมันอยู่ในโปรแกรมมัน เออ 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 ดีเนาะ เอาว่าไปลองเล่นเองแล้วกันค่ะ ตอนนี้ประสาทเสียแล้วแป๊บนึง ขอลอง ขอลองอัปโหลดดูกัน